ตอนที่ สองร้อยห้า วัสดุมากมายการบุกรุกของผู้เชี่ยวชาญ เย่ฉางตามสุยูมิ่งไปที่โกดังของคฤหาสน์ปีศาจในภูมิภาคตะวันออก ท่านครับนี่คือโกดังวัสดุที่นี่ค่อนข้างดี ซูเยว่หมิงยืนอยู่หน้ากองวัสดุและอธิบาย เย่ฉางมองไปที่กองวัสดุขนาดใหญ่มองไปที่สุยูมิ่งที่ตัวเล็กและยิ้ม ตามคาดของคฤหาสน์ปีศาจแห่งภาคตะวันออกแม้ว่าจะเป็นเพียงวัตถุดิบเสริมสำหรับการกลั่นอาวุธแต่ก็ยังเป็นเรื่องยากมากที่จะรวบรวมจำนวนมากได้ ผู้จัดการคลังสินค้ายืนเคียงข้างด้วยความเคารพ อาจารย์อยู่ที่นี่เพื่อเลือกวัสดุทำในสิ่งที่เขาขอให้คุณทำครับท่าน ผู้จัดการคลังสินค้าเหลือบมองเย่ฉางและก้มศีรษะลงด้วยความเคารพ เย่ฉางกวาดสายตาไปที่โกดังนี้น่าจะมีวัสดุมากกว่าหนึ่งแสนชนิดที่ซ้อนกันเหมือนภูเขาทีละอย่าง ดูเหมือนนะว่าเขาจะเดินเล่นสบายๆขณะที่เดินผ่านเนินเขาประสาทสัมผัสทางจิตวิญญาณของเขากำลังสแกนคุณสมบัติของวัสดุเหล่านั้น ไม่นานหลังจากนั้นวัสดุบางอย่างก็บินออกมาจากเนินเขาและลอยอยู่ด้านหลังเย่ฉางเอ๋อ ผู้จัดการคลังสินค้าได้ลงทะเบียนชื่อวัสดุทันที พวกเขาถูกพามาที่นี่โดยสุยูมิ่งและเขายังอ้างว่าเป็นบุคคลสำคัญ สถานะของเขาสูงอย่างแน่นอน ที่สำคัญที่สุดแม้ว่าเย่ฉางกำลังเลือกวัสดุอยู่แต่สุยูมิ่งก็ไม่ต้องการจากไปแต่เธอกลับรออยู่ข้างโกดัง ผู้จัดการคลังสินค้ารู้ว่าสิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร เย่ฉางเป็นแขกผู้มีเกียรติอย่างแน่นอน เขาต้องระวังและรักษาทุกอย่างอย่างจริงจัง หลังจากนั้นประมาณสี่ชั่วโมงเย่ฉางได้สำรวจคลังสินค้าทั้งหมด มาและระบุวัสดุเหล่านี้ เขาหยุดและพูดกับผู้จัดการคลังสินค้าที่อยู่ข้างหลังเขา ท่านอาจารย์ข้าพเจ้าได้บันทึกไว้แล้ว ผู้จัดการโกดังคำนับและกล่าว เย่ฉางรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย ดูเหมือนนะว่าจอมมารแห่งภาคตะวันออกจะค่อนข้างเข้มงวด คุณภาพของผู้จัดการคลังสินค้าก็สูงมากเช่นกัน เย่ฉางชี้ไปที่วัสดุทีละชิ้นและพูดปริมาณที่เขาต้องการ เมื่อเขาชี้ไปที่วัสดุสองสามอย่างสุดท้าย เขาพบว่าการแสดงออกของผู้จัดการคลังสินค้านั้นขมขื่น ทำไมจำนวนไม่เพียงพอหรือไม่ ฉันไม่กล้าโกหกนายหรอกมันไม่เพียงพอจริงๆรายการนี้ค่อนข้างหายากและสินค้าคงคลังมีเพียงหนึ่งในสิบเท่านั้น ผู้จัดการโกดังพูดพลางสะอื้นให้ การแสดงออกของสุยูมิ่งมืดลง เธอขยับเข้าไปใกล้เพื่อดูเมื่อเธอเห็นสองสิ่งนี้ ดอกไม้ไฟเร่าร้อนกล้วยไม้แสงจันทร์ เธอเงียบไปในทันที เมื่อเธอเห็นตัวเลขเบื้องหลังเอกสาร เธอก็ยิ่งพูดไม่ออก เมื่อเห็นการแสดงออกของพวกเขาเย่ฉางก็งงงวยเล็กน้อย เขาโบกมืออย่างสบายๆและดอกไม้สองดอกก็บินออกมาจากกองวัสดุ คุณเรียกสองสิ่งนี้ว่าวัสดุอะไร ท่านเจ้าข้าดอกไม้สองชนิดนี้ดอกสีแดงเรียกว่าดอกหยกและอีกดอกหนึ่งเรียกว่าดอกพันปี เย่ฉางเกอพยักหน้าชี้ไปที่ไฟสีแดงและกล่าวว่าพวกเจ้ากลั่นสิ่งนี้ด้วยไฟเพื่อขับไล่ไอน้ำมิใช่ดอกไม้เพลิงดอกนั้นหรือ เขาชี้ไปที่ดอกไม้อีกดอกหนึ่งแล้วกล่าวว่าเมล็ดพันธุ์เดือนนี้จะดึงแสงจันทร์เข้ามาเมื่อพระจันทร์เต็มดวงกลายเป็นกล้วยไม้แสงจันทร์ พวกเจ้าผู้ฝึกฝนอสูรฝึกฝนพลังดวงดาวมากมาย มันน่าจะง่ายมากที่จะหาใครสักคนมาวาดแสงจันทร์ ปากของสุยูมิ่งเปิดกว้างและผู้จัดการคลังสินค้าก็ยืนอย่างราบอยู่ที่จุดนั้น ผมขอถามคุณหน่อยกล้วยไม้แสงจันทร์นี้พูดง่ายคุณต้องการปรับแต่งกล้วยไม้ที่ร้อนแรงนี้อย่างไร หลังจากที่ผู้จัดการโกดังถามเสร็จเขารู้สึกราวกับว่าเขากำลังขอความลับในการเพาะปลูกของคนอื่น เขาก้มศีรษะและพูดว่าฉันเป็นคนช่างพูดนิดหน่อยได้โปรดอย่าโทษฉันเลยอาจารย์ เย่ฉางโบกมือไม่สนใจเรื่องเล็กน้อยดังกล่าว ดอกไม้นี้สามารถดูดซับพลังงานประเภทไฟได้ คุณสามารถใช้อุณหภูมิที่สูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อเปิดใช้งานความสามารถ หลังจากนั้นให้ทิ้งไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิสูงเป็นเวลา สองถึงสาม วัน ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ผู้จัดการคลังสินค้าถามทันที อย่ากังวลไปเลยมันทำได้ เย่ฉางเอ๋อพยักหน้า ฉันได้บอกคุณไปแล้วว่าวิธีนี้ รีบไปเตรียมตัวเถอะ ใช่ใช่ใช่ แม้ว่าผู้จัดการคลังสินค้าจะไม่เชื่อ แต่เขาก็ยังส่งคนไปทดลองในทันที ซูยูมิ่งมองไปที่เย่ฉางดวงตาของเธอส่องแสงเป็นประกาย ตามที่คาดไว้ของปรมาจารย์ความแข็งแกร่งของเขาช่างน่าอัศจรรย์ และเขาก็ช่างขยันและมีความสามารถ เธอก็ยิ่งมุ่งมั่นที่จะผูกมัดเย่ฉางเข้ากับคฤหาสน์ปีศาจภาคตะวันออก เย่ฉางรู้ถึงเจตนาของคฤหาสน์ปีศาจภาคตะวันออกอย่างคลุมเครือ แต่เขาไม่ได้พูดออกมาดังๆ เขาต้องยืมพลังที่นี่ตอนนี้ด้านหนึ่งเขาต้องฟื้นฟูความแข็งแกร่งและในอีกด้านหนึ่งเขาต้องได้รับข้อมูลที่เขาต้องการเพื่อส่งคืน หลังจากบรรลุเป้าหมายแล้วเขาจะปรับแต่งสิ่งประดิษฐ์ดาวที่ดีกว่าและมอบให้กับจอมมารแห่งภาคตะวันออก ท่านอาจารย์ท่านมีคำสั่งอย่างไรต่อไปซูเยว่หมิงถามเมื่อเห็นสิ่งนี้ กลับกันเถอะ ฉันต้องกลับไปคิดถึงการปรับแต่งของสิ่งประดิษฐ์ดาวนี้อย่าลืมส่งค่าตอบแทนที่ฉันต้องการมาด้วย ใช่หัวหน้า เราได้รวบรวมวัสดุบางส่วนแล้วเราจะส่งไปให้ท่านเดี๋ยวนี้ ซูยูมิ่งไม่ได้คาดหวังว่าเย่ฉางจะรีบร้อนเพื่อขอวัสดุรางวัลเขารีบสั่งให้ลูกน้องไปส่งของ จุดจุดจุดโลกมนุษย์สวรรค์นิกายขอบซ่อนเร้น สาวกของเย่ฉางรวมตัวกันทุกคนมองไปที่ผู้ปลูกฝังรอบๆ World Barrier เราไม่รู้ว่าคนเหล่านี้เป็นใคร ก่อนหน้านี้ผู้นำนิกายส่งคนไปสื่อสารและถูกโจมตี อย่างไรก็ตามการโจมตีของอีกฝ่ายไม่สามารถทะลุผ่าน World Barrier ได้ หอวู่หยุนเฟยมองดูร่างเหล่านั้นและพูดอย่างเกลียดชัง สาวกของ Hidden Edge ที่ถูกโจมตีคือเพื่อนใหม่ของเขา แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่เขาค่อนข้างตกใจ ลี่ชียี่กล่าวว่า น้องสาวคุณคิดว่าฉันมีโอกาสบุกเข้าสู่อาณาจักรจักรพรรดิโดยตรงหรือไม่ถ้าฉันออกไปต่อสู้กับพวกเขา ยูเทียงซิงบุกทะลวงเข้าสู่อาณาจักรจักรพรรดิโดยตรงผ่านการต่อสู้ครั้งใหญ่ ซึ่งกระตุ้นเขาไม่น้อย แม้ว่าเขาจะรู้ว่าน้องสาวคนนี้ได้เกิดใหม่เป็นจักรพรรดิแต่ความเร็วในการฝึกฝนของเธอนั้นรวดเร็วตามธรรมชาติ อย่างไรก็ตามเขายังคงเป็นผู้ฝึกตนระดับจักรพรรดิดังนั้นเขาจึงไม่อาจปล่อยให้ตัวเองล้าหลังเกินไป ไม่ใช่แค่น้องสาวของเขายูเทียงซิงที่แซงหน้าเขาน้องชายที่สี่ของพวกเขาเย่ซิงเช่นและน้องชายที่หกเจ้าแห่งต่างก็แข็งแกร่งกว่าเขา เขารีบร้อนที่จะเป็นจักรพรรดิศิษย์พี่ที่สองเส้นทางการฝึกฝนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หากอาจารย์รู้ว่าคุณต้องการตามทัน เขาจะลงโทษคุณอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินคำพูดของยูเทียงซิงคอของลี่ชียี่ก็หดตัวลง จากนั้นผู้เชี่ยวชาญภายนอกได้โจมตี World Barrier ของเราเราควรกำจัดพวกเขาหรือไม่ เขาถาม ยูเทียงซิงมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและพูดอย่างมีความหมายว่าฉันกำลังตกปลายังมีคนอยู่ข้างหลังพวกเขารอสักครู่ ด้วยเหตุนี้เธอจึงเปิดใช้งานอำนาจของรูปแบบสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิและแสดงสถานการณ์นอก World Barrier to Reclining Firewood Peak คราวนี้ทุกคนสามารถเห็นได้ว่าใครซ่อนอยู่หลังกลุ่มผู้ฝึกตนที่ดุดัน แม้ว่าพวกเขาจะมองไม่เห็นภาพที่เจาะจง แต่พวกเขาก็สามารถมั่นใจได้ว่ามีคนอยู่เบื้องหลังผู้เชี่ยวชาญขอบเขตภายนอกเหล่านี้ พี่สาวคุณวางแผนที่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร จากสิ่งที่ฉันเห็นความแข็งแกร่งของบุคคลนั้นไม่สามารถมากไปกว่าของฉันเมื่อฉันใช้รูปแบบจักรพรรดิวัตถุ แต่ฉันกลัวว่าเขาจะหนีไป ก็เลยอยากชวนเขาออกไปไง มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ถ้าเขาทำการย้ายก็จะดีที่สุดหากเขาไม่ทำเช่นนั้นฉันก็คิดหาวิธีอื่นที่จะจับเขาได้เท่านั้น ยูเทียงซิงจ้องไปที่ร่างสีดำจ้องมองของเธอ บทที่ สองร้อยหก คำแนะนำของเย่ชาง โลกจักรพรรดิปีศาจ เย่ชางเพิ่งเสร็จสิ้นการเพาะปลูกของเขา เขาไม่ได้คาดหวังว่าสุยูมิ่งจะส่งวัสดุจำนวนมากในวันรุ่งขึ้น เท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับเขาที่จะซ่อมแซมร่างกายส่วนใหญ่ของเขา นี่หมายความว่าเขาสามารถแสดงความแข็งแกร่งของพระเจ้าได้แล้ว ในเวลานี้ที่จักรพรรดิปีศาจไม่ปรากฏตัว เขาเป็นกองกำลังต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกจักรพรรดิปีศาจแล้ว แม้ว่าจะมีสัตว์ประหลาดเก่าแก่ซ่อนอยู่ แต่เย่ชางไม่คิดว่าพวกเขาจะไปถึงอาณาจักรแห่งเทพเจ้า ไม่เช่นนั้นเมื่อผู้สืบทอดของจักรพรรดิปีศาจปรากฏตัว มันเป็นไปไม่ได้ที่จอมมารของคฤหาสน์ปีศาจทั้งสี่จะแข่งขันกันที่นี่ เย่ฉางเหยียดร่างกายของเขาและออกมาที่ด้านนอกของห้องโถง เขาจำเป็นต้องตรวจสอบระดับของโรงกลั่นที่นี่และดูเทคนิคการกลั่นที่นี่ด้วย ท่านอาจารย์ข้าเป็นผู้พิทักษ์ที่จอมมารส่งมา คุณสามารถเรียกฉันว่าลี่โมได้โปรดถามฉันอะไรก็ได้อาจารย์ ถ้าสุยูมิ่งไม่สามารถมาได้กุงเย่เมงยิว แน่ใจว่าได้ส่งยามาเป็นพิเศษเพื่อต้อนรับเย่ชาง งั้นก็พาข้าไปดูห้องกลั่น ใช่ ไม่นานหลังจากนั้นเย่ชางถูกพาไปที่หุบเขา ไฟไหม้ดินที่นี่กำลังโหมกระหน่ำเย่ชางสแกนอย่างคร่าวๆและพบว่ามีไฟดินมากกว่า หนึ่งพัน ไฟลุกไหม้ ตามที่คาดไว้ของ Demon Emperor World พวกเขามีสถานที่แปลกๆ เย่ฉางอดไม่ได้ที่จะอุทานด้วยความชื่นชม ยิ่งเขาอยู่ในโลกจักรพรรดิปีศาจนานเท่าไร เขาก็ยิ่งเข้าใจความแตกต่างมากขึ้นเท่านั้น พลังงานจิตวิญญาณที่นี่หนาแน่นและพลังงานปีศาจแผ่ซ่านไปทั่วอากาศ วิธีการเพาะปลูกทุกชนิดเฟื่องฟู ในทำนองเดียวกันเย่ฉางตั้งตารอโลกที่ยิ่งใหญ่ในระดับที่สูงขึ้นอย่างมาก ในเวลาเดียวกันเขาก็ตั้งตารอการเกิดขึ้นของโลกมนุษย์สวรรค์และเฝ้าดูมันเติบโตไปสู่โลกระดับบน นี่คืออาจารย์คนนั้นเหรอ เขายังเด็กมากเขามีความสามารถที่ยอดเยี่ยมจริงๆเหรอ ไปไปไปสำหรับผู้เชี่ยวชาญเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่เขาจะดูเด็กเหรอ อย่าลืมว่าร่างที่แท้จริงของฉันคือลิงที่มีศูนย์กลาง ฉันสามารถมองผ่านอายุกระดูกของผู้อื่นได้ นายท่านนี้อายุไม่เกิน สี่สิบ ปี เมื่อพูดคำเหล่านี้แล้วผู้ฝึกตนปีศาจหลายคนที่กำลังคุยกันอยู่ก็หยุดสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่ เย่ฉางรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีใครสักคนที่นี่ที่สามารถมองเห็นอายุของเขาผ่านความสามารถโดยกำเนิด แม้ว่าเขาจะไม่ได้ซ่อนมันไว้แต่มันก็น่าทึ่งจริงๆที่สามารถมองเห็นการหมุนเวียนของพลังทางจิตวิญญาณของผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณของพระเจ้าและมองทะลุผ่านอายุของกระดูกในร่างกายของเขาได้ กล้าดียังไง เจ้ากล้าที่จะดูความลับของปรมาจารย์โดยไม่ได้ตั้งใจ หลังจากที่หลี่ม่อรู้สึกตกใจเขาก็ตอบสนองและการแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมาก เมื่อเย่ฉางเห็นความกลัวบนใบหน้าของลิงเขาโบกมือ มันเป็นเรื่องเล็กน้อยไม่ใช่เรื่องใหญ่ ด้วยขอบเขตของเขาเขาจะไม่ทำให้เรื่องเล็กน้อยนี้ยากสำหรับผู้อื่น อาจารย์คุณอายุแค่สามสิบเท่านั้นจริงๆเหรอ เมื่อเห็นว่าเย่ฉางไม่ได้ออกอากาศใดๆผู้ฝึกตนปีศาจที่อยู่ที่นี่ไม่สามารถระงับความอยากรู้ของพวกเขาและถามได้ เย่ฉางคิดอยู่ครู่หนึ่งและไม่ได้ปิดบังอะไร ไม่ว่าในกรณีใดคนอื่นเขาเห็นเขาแล้วดังนั้นเขาจึงพยักหน้าเพื่อแสดงการยืนยันของเขา ฟอได้ยินเสียงหายใจหอบ ความสำเร็จของเย่ฉางนั้นน่าทึ่งจริงๆ พวกเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับความสำเร็จในการต่อสู้ที่น่าสะพรึงกลัวของเย่ฉางและพวกเขาสามารถมั่นใจได้ว่าอย่างน้อยเขาก็เป็นคนในสามอาณาจักรบน การจะมีการเพาะปลูกที่ทรงพลังตั้งแต่อายุยังน้อย และการมีมาตรฐานการกลั่นที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้อาจกล่าวได้ว่าน่ากลัวจริงๆ ดูเหมือนนะว่าข้าจะยังไม่ถึงสามอาณาจักรตอนอายุเท่าข้า ฉันเสียเวลาไปกับสุนัขจริงๆ คุณดูถูกสุนัขเหรอ คุณยังไม่ได้แปลงร่างในวัยสามสิบนับประสาสามอาณาจักรกลางคุณไม่มีแม้แต่สามอาณาจักรล่าง ได้ยินใครพูดแบบนี้หมาปีศาจก็ทำหน้าบูดบึ้ง เย่ฉางเอ๋อยิ้ม ลี่โมที่อยู่ข้างๆเขาคือคนที่ตกใจที่สุด เขาแตกต่างจากผู้ฝึกตนปีศาจที่นี่ ในฐานะผู้พิทักษ์ระดับสูงเขาเป็นลูกน้องของกุงเย่เมงยิว เย่ฉางเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงในสามอาณาจักรบน แต่เขารู้ว่าเย่ฉางเป็นผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรจักรพรรดิ ผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรจักรพรรดิในวัยสามสิบของเขา ถ้าเขารู้ว่าความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเย่ฉางอยู่ที่ก็อดเรียมเขาจะพูดอะไรบางอย่างทันที เย่ฉางเอ๋อยิ้ม พวกคุณทั้งหมดเป็นช่างตีเหล็กที่นี่หรือ ใช่หัวหน้า แล้วพวกนายรู้อะไรไหม คุณสามารถแสดงให้ฉันดูได้ไหม เย่ฉางยังสงสัยเล็กน้อยเกี่ยวกับวิธีการกลั่นของโลกนี้ ท้ายที่สุดมันเป็นโลกใบใหญ่อาจมีข้อดีที่โลกมนุษย์สวรรค์ไม่สามารถวัดได้ เมื่อได้ยินคำขอนี้ช่างตีเหล็กต่างก็ตื่นเต้นมาก ท่านอาจารย์ข้าจะปรับแต่งสิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณบางอย่าง ฉันสามารถแสดงให้คุณเห็นได้ ท่านอาจารย์ฉันเก่งในการหลอมเกราะฉันสงสัยว่าคุณสามารถให้คำแนะนำแก่ฉันได้ไหม อาจารย์ผม นี่คือปรมาจารย์ด้านสิ่งประดิษฐ์ หากพวกเขาแสดงทักษะบางอย่างแก่เขา พวกเขาอาจจะได้รับคำแนะนำที่ดี สำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งประดิษฐ์ในระดับนี้ แม้ว่าจะมีข้อมูลและความรู้เพียงเล็กน้อยเล็ดลอดออกมา แต่ก็เพียงพอแล้วสำหรับพวกเขาที่จะปรับปรุงได้มาก ผู้ฝึกตนที่สามารถเรียนรู้ช่างตีเหล็กได้ ไม่ว่าพวกเขาจะเก่งกาจแค่ไหนในการฝึกฝน อย่างน้อยสติปัญญาของพวกเขาก็จะไม่ต่ำ แล้วคุณฉันจะดูว่าคุณเก่งอะไร เย่ฉางชี้ไปที่ลิงที่มีศูนย์กลาง ท่านอาจารย์ข้าชื่อเท่าเจ้าเรียกฉันแบบนั้นก็ได้ ผู้เฒ่าเจ้าไม่คิดว่าเย่ฉางเอ๋อจะเลือกเขา และเขารู้สึกตื่นเต้นอย่างมาก ฉันรู้เทคนิคบางอย่างในการปรับแต่งยานพาหนะ หลังจากพูดอย่างนั้นเฒ่าเจ้าก็หยิบรถรบขนาดเล็กออกมาและถือไว้ในมือของเขา เย่ฉางตกตะลึงเล็กน้อย นี่คือสิ่งที่โลกมนุษย์สวรรค์ไม่ถนัด ที่นั่นมักจะอาศัยดาบบินหรือวิธีการบินแบบอื่นเพื่อเดินทางไกล แม้ว่าจะมีเครื่องมือขนส่งอยู่บ้าง แต่การปรับแต่งของสิ่งเหล่านั้นก็ล้าหลังเกินไป ความเร็วนั้นยอดเยี่ยมมาก ฮีฮีนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาบอกฉันเกี่ยวกับมัน โอเจ้าเริ่มแนะนำวิธีการปรับแต่งของเขาอย่างตื่นเต้น เขาไม่สนใจด้วยซ้ำว่าที่นี่คือที่สาธารณะและเขาไม่ได้ปิดบังอะไรเลย เย่ฉางมองเขาอย่างลึกซึ้ง เขารู้แจ้ง เขารู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่าผู้ฝึกตนอสูรในคฤหาสน์มอนสเตอร์ของภาคตะวันออกนั้นไม่ธรรมดา โดยไม่คำนึงถึงระดับการฝึกฝนของพวกเขา อย่างน้อยพวกเขาก็มีคุณสมบัติการถ่ายบางอย่างในอารมณ์ของพวกเขา ฉันไม่คุ้นเคยกับวิธีการปรับแต่งรถรบของคุณ แต่ฉันมีความคิดเห็นเล็กน้อย คุณสามารถเปลี่ยนวัสดุสำหรับคะแนนเหล่านี้ ฉันเห็นว่าหินอันวิจิตรที่คุณใช้ไม่แข็งแรงพอที่ผู้ฝึกฝนจะควบคุมมันได้ ฉันเกรงว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ ใบหน้าของเฒ่าเจ้าแดง ครับท่านอาจารย์โปรดชี้แนะข้าด้วย ทำไมเธอไม่ใช้หัวใจของดอกบัวอาบไฟล่ะ ผู้ฝึกฝนสามารถควบคุมได้ง่ายและสามารถใช้งานได้นานอีกด้วย เฒ่าหลี่ตกตะลึง ท่านอาจารย์หัวใจของดอกบัวอาบไฟนี้สามารถใช้เป็นศูนย์ควบคุมได้อย่างไร ดวงใจแห่งบัวอาบไฟดวงนี้คงกระพันต่อน้ำและไฟ มันขัดเกลาไม่ได้ คุณจัดการกับเนื้อหานี้อย่างไร แสดงให้ฉันเห็น ในไม่ช้าก็มีคนนำวัสดุมาและโอเจ้าก็เริ่มแสดงให้เห็นอย่างรวดเร็ว เขาเรียกไฟปีศาจของตัวเองและเริ่มปรับแต่งหัวใจดอกบัว อย่างไรก็ตามไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถทำให้ไฟปีศาจของเขาทำงาน บทที่ สองร้อยเจ็ด ชั้นเรียนของเย่ชาง เย่ชางขมวดคิ้วเล็กน้อย ปกติพวกคุณปรับแต่งสิ่งประดิษฐ์แบบนี้หรือเปล่า วิธีการจัดการกับวัสดุนี้เป็นวิธีการทั่วไปที่พวกคุณใช้หรือเปล่า เขางงมาก วิธีที่โรงกลั่นปีศาจที่นี่จัดการกับวัสดุทำให้เขาตกใจอย่างมาก ทำไมเปลวเพลิงของเจ้าถึงซับซ้อนนัก นอกจากนี้ทำไมคุณถึงเพิ่งเผาพวกเขา แล้วพลังอสูรของคุณละมันช่วยให้เปลวเพลิงดึงวัตถุดิบออกมาไม่ได้เหรอ แม้ว่าเขาจะไม่ได้เปลี่ยนน้ำเสียงของเขา แต่เฒ่าเจ้าก็ยังประหม่ามาก เช่นเดียวกับนักเรียนที่ถูกครูวิพากษ์วิจารณ์ เขาถามด้วยความเคารพว่า อาจารย์เปลวไฟของเราโดยพื้นฐานมาจากความสามารถตามธรรมชาติหรือสมบัติบางอย่าง นอกจากการเพิ่มการเพาะปลูกแล้ว เป็นการยากที่จะหาวิธีอื่นในการเพิ่มอุณหภูมิ ช่างตีเหล็กคนอื่นๆก็เริ่มอธิบาย แน่นอนเราเป็นช่างตีเหล็กยังมีวิธีที่จะทำการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เช่นการรวมเปลวไฟปีศาจหลายชนิดเข้าด้วยกัน ใช่ใช่ใช่ นอกจากนี้ยังมีวิธีที่จะหลอมรวมวัตถุแปลกๆเพื่อเพิ่มพลังของเปลวไฟ ขณะที่พวกเขาอธิบายเย่ฉางเกอก็ขมวดคิ้วอย่างช้าๆ เขาส่ายหัว เมื่อเห็นการกระทำนี้ทุกคนก็หยุดพูดและรอคำแนะนำจากเขาเงียบๆ ความเข้าใจของคุณเกี่ยวกับเปลวเพลิงนั้นตื้นเกินไป เมื่อเราปรับแต่งอาวุธไม่เพียงแต่เราต้องการอุณหภูมิที่สูงมากเท่านั้น แต่เรายังต้องการการควบคุมอย่างสมบูรณ์ด้วย เย่ฉางชี้ไปที่หัวใจของดอกบัวอาบไฟที่โอเจ้ากลั่น แม้ว่าอุณหภูมิของเปลวไฟของคุณจะสูง แต่ก็ซับซ้อนมากคุณสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ตามที่คุณต้องการได้อย่างไร หัวใจดอกบัวดวงนี้ต้องย่างด้วยไฟอ่อนๆก่อนเพื่อให้เปลือกนอกสูญเสียน้ำและเปลือกชั้นในเต็มไปด้วยน้ำ เปลือกนอกจะแตกตามธรรมชาติภายใต้การโจมตีของก้ามปู ถ้ามันสามารถกลั่นได้โดยตรงด้วยเปลวไฟอันรุนแรง วัตถุดิบนี้จะเรียกว่าหัวใจดอกบัวแห่งอัคคีอาบได้อย่างไร เย่ฉางเริ่มพูดด้วยความมั่นใจและมั่นใจอธิบายให้โรงกลั่น ทุกคนฟังอย่างเงียบๆ หลี่โม่ที่อยู่ถัดจากเขาตกใจอย่างมาก การฝึกฝนของผู้กลั่นกรองเหล่านี้ไม่ได้ยอดเยี่ยมนัก ยกเว้นผู้นำเพียงไม่กี่คนส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในสามอาณาจักรบน แต่เนื่องจากการขาดแคลนโรงกลั่นในภาคจักรพรรดิปีศาจทุกคนจึงมีสถานะที่สูงมาก ปกติแล้วยกเว้นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของคฤหาสน์ปีศาจในภาคตะวันออกที่เหลือก็ไม่สนใจฟัง กลุ่มผู้กลั่นกรองที่ภาคภูมิใจซึ่งตอนนี้เป็นเหมือนนักเรียนที่ถ่อมตนตั้งใจฟังอย่างตั้งใจ ไม่มีใครทำเรื่องยากหรือหวังว่าจะทดสอบระดับของเย่ฉางหลังจากคำถามและคำตอบเพียงไม่กี่ข้อ พวกเขาก็ตั้งใจฟัง ลี่โมมองไปที่โรงกลั่นอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้อาวุโสสามคนที่อยู่ด้านหน้าทีม ที่เลียนชิ โมยูชิ และ ดับเบิลยูกิเฉิง ในฐานะผู้กลั่นกรองที่แข็งแกร่งที่สุดสามคนในคฤหาสน์ปีศาจของภาคตะวันออก พวกเขามีชื่อเสียงมากในภาคอาณาจักรอสูรทั้งหมด ตอนนี้พวกเขากำลังฟังอย่างตั้งใจเหมือนนักเรียน ลี่โมเห็นอุปกรณ์เวทมนต์สองสามชิ้นอยู่ในมือและค่อนข้างเข้าใจ พวกมันคือทุกสิ่งที่เย่ฉางได้ปรับปรุงก่อนหน้านี้ในเมืองสตาร์คลัสเตอร์ ดังนั้นคุณต้องชำระเปลวเพลิงของคุณเอง และคุณต้องฝึกการควบคุมของคุณเองด้วย เย่ฉางกล่าวอย่างตื่นเต้นว่า ฉันมีวิธีการฝึกสัมผัสทางวิญญาณเล็กน้อยที่นี่ ตั้งใจฟัง วิธีนี้เรียกว่าวิธีการขั้นเทพเผิงไหล ได้มาโดยบังเอิญ เขาสอนพวกเขาถึงชุดของวิธีการฝึกฝนความรู้สึกทางวิญญาณที่เขาเคยลงชื่อเข้าใช้เพื่อรับ สำหรับเย่ฉางปัจจุบันสิ่งต่างๆในระดับนี้ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนัก บรรยากาศที่นี่ทำให้เขาติดเชื้ออย่างมาก ดังนั้นเขาจึงเริ่มสอนช่างตีเหล็กเหล่านี้ให้ฝึกฝนประสาทสัมผัสทางวิญญาณ ควบคุมเปลวไฟและมักจะตรวจสอบวัสดุต่างๆ ช่างตีเหล็กทุกคนตกตะลึง ขณะที่เฒ่าเจ้ากำลังจะร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ ชายชราที่อยู่ข้างๆเขารีบปิดปากของเฒ่าเจ้าไว้อย่างรวดเร็ว คนหลังก็มีปฏิกิริยาเช่นกันและกัดริมฝีปากของเขาแน่น อาจารย์กำลังสอนเทคนิคในการฝึกประสาทสัมผัสทางวิญญาณให้พวกเขา มันสามารถเพิ่มความสามารถในการควบคุมเปลวไฟได้อย่างมากและปรับปรุงความสามารถในการแปรรูปวัสดุ เขาสอนพวกเขาอย่างนั้นจริงๆเหรอ ในชั่วพริบตาไม่ว่าจะเป็นกี้เลียนชี โมยูชิ ดับเบิลยูกิเฉิง หรือผู้กลั่นกรองทั่วไปที่อยู่ข้างหลังเขา ทุกสายตาของพวกเขาเป็นประกายระยิบระยับขณะที่พวกเขาฟังอย่างตั้งใจ ปากของลี่โมเปิดกว้างในขณะที่เขาจ้องมองที่ฉากตรงหน้าเขาอย่างว่างเปล่า การบรรยายนี้กินเวลานานมาก แต่เมื่อพระอาทิตย์ตกดินเย่ฉางยังคงบรรยายต่อไป กุงเย่เมงยิวผู้ที่ได้รับข่าวนั้นแปลกมากเธอได้ยินมาว่าอาจารย์เย่กำลังบรรยายให้กับโรงกลั่นในโรงกลั่นและยังไม่กลับมา ด้วยความอยากรู้เธอจึงพาซูเยว่หมิงและผู้ติดตามบางคนไปที่ด้านนอกของโถงกลั่น คนเหล่านี้จากโรงกลั่นมีความกล้ามาก จอมมารต่อให้คุณมาก็ไม่มีใครร้องเพลงชื่อคุณไม่ใช่แม้แต่ผู้ฝึกตนปีศาจที่มาต้อนรับคุณ กลุ่มของจอมมารจากภาคตะวันออกมาถึงโถงกลั่น ซูเยว่หมิงพบว่าไม่มีการเคลื่อนไหวภายนอกแม้แต่ยาม กุงเย่เมงยิวก็สนใจเช่นกันหลังจากบอกให้ซูเยว่หมิงนิ่งแล้วเธอก็เดินเข้ามา เธอไม่เห็นใครเลยระหว่างทางซึ่งทำให้เธอยิ่งอยากรู้อยากเห็นมากขึ้นไปอีก จนกระทั่งพวกเขาเดินเข้าไปในโถงกลั่น ทุ่งกลั่นไฟดินอันกว้างใหญ่พวกเขาเห็นใครบางคนอยู่ที่นั่น สิ่งที่เข้ามาในสายตาของพวกเขาคือกลุ่มผู้กลั่นกรองที่ฟังด้วยความเคารพ ไม่ว่าจะเป็นผู้ฝึกหัดที่ควรเฝ้าทางเข้าโรงกลั่น หรือช่างกลั่นที่ปกติแล้วสูงส่งและทรงพลัง พวกเขาทั้งหมดมองไปที่เย่ฉางอย่างจริงจัง กุงเย่เมงยิวชำเลืองมองคร่าวๆและพบว่าโรงกลั่นเกือบสี่หมื่นคนในห้องโถงกลั่นของคฤหาสน์ปีศาจของภูมิภาคตะวันออกทั้งหมดโดยพื้นฐานแล้วทั้งหมดอยู่ที่นี่ มีผู้คนมากมายแต่ไม่มีใครส่งเสียงใดๆเลย และในใจกลางของสายตาของผู้กลั่นกรองเย่ฉางกำลังถือเงาแสงอยู่ในมือของเขาเป็นแบบอย่างที่เขาควบแน่นด้วยพลังวิญญาณและกำลังอธิบายอะไรบางอย่าง ลี่โมยืนห่างจากเย่ฉางมากกว่าสิบเมตรไม่สามารถเข้าใกล้ได้ เขาถูกล้อมรอบด้วยโรงกลั่น ทุกคนต้องการใกล้ชิดกับเย่ฉางโดยไม่รบกวนเขา ลี่โมถือกระบี่อันล้ำค่าไว้ในมือและร่างกายของเขาก็แข็งทื่อเขาดูเหมือนต้องการปกป้องเย่ฉางแต่ไม่กล้าขัดจังหวะเขา เหล่าสาวกที่มีระดับการบ่มเพาะต่ำนั้นดี แต่ผู้กลั่นกรองระดับสูงเหล่านั้นไม่ได้ทักทายกงเย่เหมิงเยโว่เมื่อเห็นเธอ เพราะกลัวว่าจะรบกวนเย่ฉางเอ๋อ ปากของซูยูมิ่งเปิดกว้าง เธอไม่กล้าแม้แต่จะเปล่งเสียงใดๆและไม่สามารถส่งเสียงใดๆได้ ในด้านวิสัยทัศน์ของเธอกี้เลียนชี โมยูชิและดับเบิลยูกิเฉิงผู้นำทั้งสามของโรงกลั่นต่างก็ตั้งใจฟัง เหลือเชื่อ กี้เลียนชีเป็นหินแปลกๆที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์และโมยูชิก็เป็นชื่อที่แนะนำมันเป็นสัตว์อสูรสิงโตหยกดำและหอวูฉีเฉิงเป็นอีกาเพลิงวิญญาณ ในสามคนนั้นกี้เลียนชีนั้นดื้อรั้นโมยูชิเอาแต่ใจและดับเบิลยูกิเฉิงก็ส่งเสียงดัง สิ่งที่พวกเขามีเหมือนกันคือระดับการกลั่นของพวกเขานั้นสูงมาก ในแง่ของความเชี่ยวชาญทั้งสามคนยังหยิ่งในเรื่องความสามารถของพวกเขา แม้แต่สามคนนี้ก็ยังฟังการบรรยายอย่างจริงจัง กลัวว่าพวกเขาจะพลาดอะไรบางอย่าง ซูเยโว่หมิงหันกลับมาและมองไปที่จอมมารแห่งภาคตะวันออก กุงเย่เมงยูรู้ว่าเธอต้องการจะพูดอะไร พรสวรรค์นี้ต้องอยู่ บทบาทของเขามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อคฤหาสน์ปีศาจแห่งภาคตะวันออก เธอไม่ยอมให้ใครมารบกวนเย่ฉางแม้แต่เธอก็ยังรอให้เขาอธิบายให้จบ บทที่ สองร้อยแปด ล่อของเย่ซิงเฉิน โลกมนุษย์สวรรค์ ผ่านรูปแบบสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิยูเทียนซิงสังเกตกลุ่มผู้เชี่ยวชาญขอบเขตภายนอกอย่างรอบคอบ คนกลุ่มนั้นเคยอยู่ที่นี่มานานแล้ว สิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง หากเป็นผู้จู่โจมธรรมดาพวกเขาจะรู้ตัวว่าไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้หลังจากเวลาผ่านไปนานและยอมแพ้ทันที หรือพวกเขาจะเรียกร้องให้มีการเสริมกำลังและได้รับความสามารถในการรุกที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามคนกลุ่มนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยพวกเขายังคงทำในสิ่งที่พวกเขาทำอยู่และโจมตี World Barrier อย่างไม่หยุดยั้ง ในฐานะที่เป็นรูปแบบ array ที่แข็งแกร่งที่สุดที่เย่ฉางทิ้งไว้ในโลกมนุษย์สวรรค์ความสามารถในการป้องกันของมันก็ไม่ต้องสงสัยเลย ด้วยการโจมตีของผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเหล่านี้ไม่ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่ก็เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะทะลวงผ่าน World Barrier พี่สาวขมวดคิ้วเหรอคุณค้นพบบางสิ่งหรือไม่ลี่ชิยี่อยากรู้อยากเห็นจริงๆและเริ่มถามยูเทียงซิงว่าเธอค้นพบอะไร ฉันค้นพบว่าคนเหล่านี้อาจมีแรงจูงใจอื่นแต่ฉันก็ยังไม่รู้ว่าแรงจูงใจเหล่านั้นคืออะไรยูเทียงซิงตอบตามความจริงจากนั้นเธออธิบายการหักเงินของเธอให้ลี่ชิยี่ ลี่ชิยี่ครุ่นคิดครู่หนึ่งและถามว่าพี่สาวคุณคิดว่าถ้าฉันออกไปต่อสู้กับคนเหล่านั้นคนที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังจะดำเนินการหรือไม่ดูเหมือนเขาจะกระตือรือร้นที่จะลองท้ายที่สุดแล้วโลกมนุษย์สวรรค์ในปัจจุบันดูเหมือนจะสงบสุขอย่างยิ่งและในฐานะลูกศิษย์ของนิกาย Hidden Edge และผู้สืบทอดของ Reclining Firewood Peak ไม่มีใครกล้าต่อสู้กับเขา สิ่งนี้ทำให้หลี่ซียี่ซึ่งเป็นผู้ฝึกฝนดาบอยากต่อสู้ เราไม่รู้ว่าพลังที่มองไม่เห็นนั้นแข็งแกร่งเพียงใดหากความแข็งแกร่งของเขาเกินฉันฉันก็ไม่สามารถช่วยคุณได้เมื่อได้ยินเช่นนี้หลี่ซียี่รู้สึกท้อแท้มากพี่สาวปล่อยฉันนะในขณะนี้เสียงของเย่ซิงเช่นก็ดังขึ้นฉันเป็นดาวแห่งโลกมนุษย์สวรรค์นี้ร่างกายหลักของฉันไม่ใหญ่มากเหรอพวกเขาไม่สามารถพาฉันไปได้และฉันอยู่ใกล้ World Barrier เมื่อฉันสัมผัสได้ถึงอันตรายฉันจะเปิดเผยร่างกายหลักของฉันฉันสามารถถือในขณะที่ไม่ว่าอะไรก็ตามเสียงของเย่ซิงเช่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอ่อนโยนและมีเสน่ห์ ดวงตาของยูเทียงซิงเป็นประกายนับตั้งแต่เย่ฉางรับน้องชายคนที่สี่ของพวกเขาโดยพื้นฐานแล้วเขาอยู่ภายใต้การดูแลของยูเทียงซิง ยูเทียงซิงชัดเจนมากเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของเย่ซิงเช่นที่สำคัญที่สุดตามที่เขาพูดเขาไม่กลัวว่าอีกฝ่ายจะทำอะไรอย่างอื่น ก่อนที่เขาจะฝึกฝนอย่างจริงจังเขาก็สามารถทนต่อการทิ้งระเบิดของปราการโลกของเย่ฉางได้ตอนนี้การป้องกันของเขาน่าประหลาดใจยิ่งกว่าเดิม ลี่ชียี่คิดถึงคนที่วางแผนอยู่ข้างนอกและการแสดงออกของพวกเขาจะเป็นอย่างไรเมื่อพวกเขาเห็นดาวดวงใหญ่ขึ้นมา ฮ่าฮ่าแน่นอนแน่นอนพี่ชายร่างกายของคุณเป็นพิเศษเมื่อคุณออกไปคุณจะต้องเซอร์ไพรส์พวกเขาอย่างแน่นอนฉันจะทิ้งความคิดที่จะต่อสู้กับคุณทุกคนมีสีหน้าคาดหวังจุดจุดจุดนอกกำแพงโลกยูกิสิขมวดคิ้วและซ่อนตัวอยู่ในความมืดต่อไป เขามาจากนิกายบลัดเฟลมเพื่อตรวจสอบสถานการณ์พวกเขาล้มเหลวมาแล้วหลายครั้งในโลกมนุษย์สวรรค์สิ่งนี้บังคับให้พวกเขาละทิ้งความก้าวหน้าและเริ่มสำรวจโลกที่แปลกประหลาดนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขารู้ว่ายูเวนฮองฟางจาก Glacier World ก็เสียชีวิตใน Heavenly Mortal World ด้วย ยูกิสิเล่าถึงการแสดงออกที่น่าตกใจบนใบหน้าของจักรพรรดิคาชิและจักรพรรดิไซหยางเมื่อข่าวมาถึงอาณาจักรนารุโอ หากแม้แต่พระเจ้ายังสิ้นพระชนม์ที่นี่จักรพรรดิคงไม่สามารถหวนคืนมาได้ อาจกล่าวได้ว่าทั้งจักรพรรดิคาชิและจักรพรรดิไซหยางรอดพ้นจากหายนะ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องมาที่ Heavenly Mortal World เพื่อตรวจสอบสถานการณ์ เป็นไปได้ไหมว่าผู้คนในโลกมนุษย์สวรรค์นั้นทรงพลังจริงๆและรู้ว่าฉันจะจับคนบางคนดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องการออกมาโดยเจตนายูกิสิเก่งในการดักจับผู้คนและหลบหนี เมื่อมีคนจากโลกมนุษย์สวรรค์ออกมายอมรับการท้าทายเขาจะจับพวกเขาทันที เพื่อให้สามารถออกมาต่อสู้ได้ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญจากต่างดาวบุกเข้ามาความแข็งแกร่งของพวกเขาจะต้องไม่ธรรมดาและสถานะของพวกเขาต้องไม่ต่ำสิ่งนี้จะช่วยให้พวกเขาเรียนรู้เกี่ยวกับข่าวของโลกมนุษย์สวรรค์ ฉันจะรออีกสองสามวันถ้าพวกเขายังไม่ออกมาฉันเกรงว่าพวกเขาจะค้นพบฉันแล้วยูกิสิคิดกับตัวเองเขาไม่ต้องรอนานก่อนที่การเปลี่ยนแปลงบางอย่างจะเกิดขึ้นในโลกมนุษย์สวรรค์ ร่างหนึ่งบินขึ้นสู่ท้องฟ้าวิญญาณของเขาตื่นขึ้นและเขาก็พร้อมแล้วอย่างไรก็ตามเมื่อร่างนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆสีหน้าของเขาก็แปลกขึ้นเรื่อยๆ เหตุผลก็เพียงเพราะสิ่งที่เข้ามาคือลูกบอลเล็กๆที่แปลกประหลาด สิ่งนี้คืออะไรอาจเป็นอาวุธหรือสมบัติวิเศษบางอย่างของโลกนี้ได้หรือไม่ด้วยความสงสัยดังกล่าวเขาจึงจ้องไปที่ลูกบอลสีดำอย่างระมัดระวัง พื้นผิวของ World Barrier กระเพื่อมจากนั้นระลอกคลื่นก็ปรากฏขึ้น เย่ซิงเช่นผ่าน World Barrier และมาถึงความว่างเปล่าของจักรวาล เขาไม่สนใจเกี่ยวกับยูกิสิที่ซ่อนตัวอยู่ใกล้ๆแต่เขากลับโจมตีผู้ฝึกตนโดยตรงที่โจมตี World Barrier จากภายนอก พวกเจ้าทุกคนที่รุกรานที่นี่สมควรตาย ด้วยเสียงโห่ร้องโกรธดวงดาวนับไม่ถ้วนสว่างไสวดวงตาของยูกิสิเป็นประกาย เขาไม่ได้คาดหวังว่านี่จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่พูดได้จริงๆ นี่อาจเป็นสัตว์อสูรจากโลกมนุษย์สวรรค์ ระดับการเพาะปลูกนี้ไม่อ่อนแอ เทคนิคของบรรพบุรุษของ Hidden Age Sect เป็นการซ่อนระดับการฝึกฝนที่แท้จริงเป็นทักษะที่ดี ยูกิสิไม่ได้ค้นพบระดับการเพาะปลูกที่แท้จริงของเย่ซิงเช่นเลย วิธีการโจมตีของเย่ซิงเช่นนั้นตรงไปตรงมามากรังสีของแสงดาวพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาและโจมตีผู้ฝึกฝนด้วยวิธีต่างๆ แม้ว่าเขาจะจำกัดพลังการโจมตีของเขา แต่พลังโจมตีของเขาก็ยังรุนแรงมาก ผู้ปลูกฝังด้านนอกถูกแสงดาวตกกระทบกัน พวกเขาส่งเสียงโหยหวนที่น่าสังเวชและล้มลงและตกลงบน World Barrier เมื่อคลื่นพลังงานผันผวนปรากฏขึ้นบน World Barrier ศพที่ตกลงมาทั้งหมดก็ตกลงสู่ Heavenly Mortal World ยูเทียงซิงหวังว่าเขาจะรวบรวมข้อมูลบางอย่างจากศพได้ ยูกิสิรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อเขาเห็นความแข็งแกร่งของเย่ซิงเช่น เขารู้ว่าหากเขาไม่เคลื่อนไหวในตอนนี้ เขาอาจจะถูกอีกฝ่ายฆ่าตายเมื่ออีกฝ่ายกลับมายังโลกมนุษย์สวรรค์ เขาจะไม่สามารถจับเขาได้อีก ดังนั้นยูกิสิจึงใช้ความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาเพื่อซ่อนร่างของเขาและค่อยๆเคลื่อนไปยังที่ที่การต่อสู้กำลังเกิดขึ้น การกระทำของเขาตกอยู่ในวิสัยทัศน์ของเย่ซิงเช่นโดยธรรมชาติ จิตวิญญาณของเย่ซิงเช่นถูกปลุกเร้า เขายังคงยิงแสงดาวออกไปเพื่อโจมตีผู้บุกรุก เพื่อป้องกันไม่ให้อีกฝ่ายสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ เขายังเพิ่มพลังโจมตีเพื่อเร่งกำจัดศัตรูให้เร็วขึ้น เมื่อสถานที่นั้นเต็มไปด้วยแสงดาวยูกิสิก็เคลื่อนไหว ลุกขึ้น ตาข่ายสวรรค์รอบรู้ ด้วยพระราชกฤษฎีกาการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า รอยแตกขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในความว่างเปล่า และตาข่ายขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นห่อหุ้มเย่ซิงเช่นอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ทำให้ยูกิสิงงงวยคือทรงกลมสีดำไม่แม้แต่จะหลบเลี่ยง ภายใต้การจ้องมองที่คาดหวังของเขา ตาข่ายอวกาศขนาดใหญ่ได้ห่อหุ้มร่างกายของเย่ซิงเช่นในทันที โมคาสปรินต์ด้วยคำสั่งอื่นยูกิสิหันกลับมาและวิ่ง บูม พลังอันทรงพลังมาจากตาข่ายรอบรู้และดึงเขาให้หยุด ตอนที่ สองร้อยเก้า กุงเย่เมงยิวที่จริงจังการสอบสวนยูกิสิ โลกจักรพรรดิปีศาจ เย่ชางจบการบรรยายของเขา หลังจากที่เขาได้รับวิธีการกลั่น เขาก็ได้รับการฝึกฝนอย่างจริงจัง ในตอนแรกเขาเพียงต้องการปรับแต่ง World Barrier เพื่อให้ตัวเองรู้สึกปลอดภัย แต่หลังจากประสบการณ์วันนี้เขาได้ค้นพบบางสิ่งเขาไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่เขาตกหลุมรักการกลั่น การสอนช่างกลั่นกลุ่มนี้รู้สึกดีมากและเย่ชางชอบมันมาก เขาได้ตัดสินใจไปแล้วว่าเมื่อเขากลับมายังโลกมนุษย์สวรรค์ เขาจะรวบรวมกลุ่มผู้กลั่นน้ำมัน หรือเขาจะจัดตั้งองค์กรที่คล้ายกับพันธมิตรโรงกลั่นของโลกแห่งดอกไม้มากมาย เมื่อมองไปที่การแสดงออกที่น่าเคารพและตื่นเต้นของโรงกลั่นเหล่านั้นเย่ชางปรบมือของเขา ทุกคนไปฝึกฝนประสาทสัมผัสทางจิตวิญญาณของคุณและฝึกฝนเปลวไฟปีศาจของคุณเอง หลังจากพูดอย่างนั้นเขาก็หันกลับมาและเดินไปทางกงเย่ เหมิงเยโวและคนอื่นๆ ท่านอาจารย์ความสามารถของท่านช่างพิเศษจริงๆความสำเร็จของคุณในเส้นทางแห่งการปรับแต่งสิ่งประดิษฐ์นั้นลึกซึ้งมาก ซูเยโวหมิงไม่ลังเลเลยและยกย่องเขาจากภายนอก เย่ฉางไม่ได้แสดงความสุภาพเรียบร้อยและพยักหน้า มุมปากของกงเย่เมงยิวโค้งงอเล็กน้อย อาจารย์ผมเหนื่อยฉันสงสัยว่าคุณคิดอย่างไรกับห้องโถงปรับแต่งสิ่งประดิษฐ์ของคฤหาสน์ปีศาจในภาคตะวันออกของเรา มันค่อนข้างดีฉันสัมผัสได้ถึงความกระตือรือร้นของคนเหล่านี้ เย่ฉางรู้สึกดีมากเมื่อเขาบรรยายตอนนี้ ดังนั้นเขาจึงยกย่องพวกเขา ซูเยโวหมิงไหลไปตามกระแส ท่านอาจารย์ทำไมท่านไม่แนะนำโรงปรับแต่งอาวุธของห้องกลั่นอาวุธของเราที่นี่ คฤหาสน์ปีศาจแห่งภาคตะวันออกของเราจะมอบเงื่อนไขที่ดีที่สุดให้คุณอย่างแน่นอน กุงเย่เมงยิวยกมือขึ้นเพื่อป้องกันคำพูดของซูยูมิง ท่านอาจารย์วันนี้ท่านเหนื่อยมามากแล้วไปพักผ่อนก่อนนะเราจะพูดในภายหลัง แม้ว่าเย่ฉางจะค่อนข้างแปลกใจกับการกระทำของเธอ เขาไม่ได้พูดอะไรมากและกลับไปยังที่ที่เขาเคยอยู่โดยตรง หลังจากที่เขากลับมาซูเยว่หมิงถามด้วยความงุนงง ท่านจอมมารเหตุใดท่านจึงเตือนข้าเมื่อครู่นี้ กุงเย่เมงยิวมีสีหน้าจริงจัง เราทุกคนประเมินค่าของอาจารย์เย่ต่ำไป ฉันต้องเตรียมตัวให้ดี ท่านจอมมารท่านกำลังคิดอะไรอยู่หรือ ซูเยว่หมิงเข้าใจอะไรบางอย่างอย่างชัดเจน กุงเย่เมงยิวพยักหน้า ถูกเตองอ ก็ต้องเตรียมตัวให้ดีฉันต้องตรวจสอบเงื่อนไขที่เราสามารถเสนอได้ เธอวางแผนที่จะใช้เงื่อนไขที่ดีที่สุดที่เธอสามารถเสนอเพื่อดึงดูดเย่ชาง ห้องโถงกลั่นอาวุธของคฤหาสน์ปีศาจของภาคตะวันออกทั้งหมดนั้นถูกสร้างขึ้นโดยเธอเอง เธอรู้จักโรงกลั่นอาวุธระดับสูงทั้งหมดภายใน เธอรู้ดีว่าโรงกลั่นของเธอเย่อหยิ่งและทรงพลังเพียงใด แม้แต่กุงเย่เมงยิวเองก็ไม่สามารถทำให้พวกเขาเคารพเธอได้มากนัก แต่เย่ฉางได้ทำมัน ยิ่งกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือศิษย์พวกเขาต่างก็สนใจเขา ในหัวใจของกุงเย่เมงยิวสถานะของเย่ฉางนั้นสูงมาก เขามีระดับการบ่มเพาะของจักรพรรดิและด้วยสถานะของเขาในฐานะช่างตีเหล็กระดับปรมาจารย์ เขาสามารถเรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยที่แข็งแกร่งที่สุด กงเย่เหมิงเยว่สูดหายใจเข้าลึกๆ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่มีพลังของตัวเองและไม่สามารถต่อสู้เพื่อตำแหน่งจักรพรรดิปีศาจได้ ฉันก็คิดว่าเขาจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ทรงพลัง ซูเยว่หมิงคิดอย่างรอบคอบครู่หนึ่งและอดไม่ได้ที่จะเห็นด้วยกับมุมมองของจอมมาร เย่ฉางเป็นคนที่ต้องถูกผูกมัด ตราบใดที่เขาอยู่ใกล้ๆความแข็งแกร่งของคฤหาสน์ปีศาจในภาคตะวันออกทั้งหมดก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ข้าสงสัยว่าเจ้าปีศาจจะเสนอเงื่อนไขอะไร ฉันจะต้องคิดให้รอบคอบไปที่การศึกษาของฉันและหารือเกี่ยวกับมัน ครับท่านจอมมารคฤหาสน์ปีศาจของภาคตะวันออกทั้งหมดเริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นผู้คนในคฤหาสน์ปีศาจตะวันออกหรือกองกำลังที่ติดต่อกับพวกเขา พวกเขาทั้งหมดก็เริ่มลงมือ พวกเขาเริ่มรวบรวมวัสดุล้ำค่ามากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกับวิธีการฝึกฝนที่หลากหลาย วัสดุที่เย่ฉางต้องการก่อนหน้านี้เป็นเป้าหมายที่สำคัญยิ่งกว่าสำหรับคฤหาสน์ปีศาจตะวันออก ในช่วงเวลาหนึ่งมูลค่าของวัสดุจากสวรรค์และสมบัติทางโลกทั้งหมดในโลกของ Demon Emperor เพิ่มขึ้น เย่ฉางตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างและไม่ได้หยุดคฤหาสน์ปีศาจของภาคตะวันออก ตราบใดที่เขาสามารถฟื้นความแข็งแกร่ง การปรับแต่งสิ่งประดิษฐ์ดาวระดับสูงจะไม่ทำให้อีกฝ่ายสูญเสีย โลกมนุษย์สวรรค์นิกายขอบซ่อนเร้น ยูกิสิถูกคุมขังในคุกใต้ดินบน Reclining Firewood Peak ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ล้อมรอบด้วยข้อจำกัด เขานึกถึงประสบการณ์ในวันนั้นและรู้สึกเหมือนอยู่ในความฝัน ในวันนั้นเขาใช้อวนรอบรู้ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เพื่อจับทรงกลมสีดำและต้องการนำมันไปหาข้อมูล ใครจะรู้ว่าเขาจะถูกกักขังแทน ก่อนหน้านี้เขาเดาได้ว่าทรงกลมสีดำนั้นเป็นสัตว์อสูรหรือผู้ฝึกตนปีศาจบางชนิด แม้ว่าเขาจะเดาถูกแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าคำตอบที่แท้จริงจะไร้สาระได้ขนาดนี้ แท้จริงแล้วมันเป็นดาวดวงใหญ่ที่กลายเป็นปีศาจ เมื่ออีกฝ่ายเปิดเผยร่างที่แท้จริงของเขา เขาถูกตาข่ายสวรรค์ดึงกลับโดยตรง สิ่งที่ยูกิสิไม่ได้คาดหวังก็คือเมื่อเขากำลังจะแบกรับความเจ็บปวดและยอมแพ้กับตาข่ายสวรรค์ที่ไม่หยุดยั้ง บางสิ่งที่แปลกประหลาดก็เกิดขึ้น แรงดูดอันทรงพลังปรากฏขึ้นจากร่างกายของเย่ซิงเช่นซึ่งทำให้ยูกิสิไม่สามารถหลบหนีได้ หลังจากฝึกฝนการแปลงร่างดวงดาวอสูรสวรรค์ ความแข็งแกร่งของเขาก็พัฒนาขึ้นอย่างมาก และเย่ซิงเฉินยังได้พัฒนาความสามารถศักดิ์สิทธิ์หลายประการ แรงดูดมหาศาลนี้เป็นหนึ่งในความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ที่เขาพัฒนาขึ้น นั่นคือแรงโน้มถ่วงของดวงดาว เช่นเดียวกับที่หยูฉีซีกำลังคิด เสียงดังเอียด ได้ยินเสียงเปิดประตู หยูเทียนซิงเดินเข้ามา เย่ซิงเช่นลอยขึ้นและหมุนรอบตัวเธอมันเหมือนกับดาวเทียมที่โคจรรอบดาวฤกษ์หลัก ยูกิสิกัดฟันของเขา เขารู้ว่าเขากำลังจะถูกสอบปากคำ อย่างไรก็ตามเมื่อเขาคิดถึงวิธีการอันน่าสะพรึงกลัวของนิกายบลัดเฟลมเขาก็หุบปาก ยูเทียนซิงเห็นการกระทำของเขาและยิ้มแต่เขาไม่ได้หยุดเขา นี่คือเหตุผลที่เธอไม่ได้มาสอบปากคำยูกิสิทันทีหลังจากจับตัวเขาได้ ในฐานะที่เป็นฝ่ายใหญ่พวกเขามีข้อจำกัดทุกประเภทสำหรับสมาชิกภายในของพวกเขา ข้อจำกัดเหล่านี้จำนวนมากถูกปลูกฝังโดยตรงในประสาทสัมผัสทางจิตวิญญาณของผู้ฝึกฝน หากผู้ถูกสอบสวนเปิดเผยข้อมูลที่ละเอียดอ่อนและกระตุ้นข้อจำกัดพวกเขาจะต้องตายอย่างน่าสยดสยองอย่างแน่นอน ในฐานะจักรพรรดิผู้สถาปนาราชวงศ์สวรรค์ดาราสวรรค์ยูเทียงซิงชัดเจนมากเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว ดังนั้นในทุกวันนี้เธอจึงได้ปรับแต่งสมบัติเวทมนต์เข็มยกวิญญาณเป็นอาวุธซ่อนเร้นที่ชั่วร้าย มันลำบากมากในการกลั่นและวัสดุที่จำเป็นนั้นมีค่ามาก โชคดีที่ตอนนี้พวกเขามีถ้ำสวรรค์ที่ซ่อนอยู่ซึ่งสามารถช่วยยูเทียงซิงปลูกฝังวัสดุได้ อาวุธที่ซ่อนอยู่ชนิดนี้สามารถผนึกวิญญาณของเป้าหมายได้โดยตรงและดึงความทรงจำของจิตสำนึกของเป้าหมาย เพราะมันน่ากลัวและเอาแต่ใจเกินไปยูเทียงซิงจึงไม่ค่อยปรับแต่งมัน ในเวลานั้นเมื่อเธอเผชิญหน้ากับนิกาย Blood Flame Sect ซึ่งอาละวาดในจักรวาลและมีองค์กรลับที่ใหญ่มาก เธอจะไม่แสดงความเมตตาแม้แต่น้อย หนึ่งต้องรู้ว่าถ้าเธอไม่ปิดกั้นการโจมตีของ Blood Flame Sect Heavenly Mortal World จะต้องกลายเป็นเลือดที่เลอะเทอะอย่างแน่นอน พี่ชายหยุดเขา ชอวัชเฉวียน การสั่นสะเทือนพิเศษดังขึ้น ยูกิสิถูกห้อมล้อมด้วยแสงดาวและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้และไม่สามารถใช้พลังงานทางจิตวิญญาณของเขาได้ เขาตกใจมากเขาไม่รู้ว่าความสามารถศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นเช่นไร ก่อนหน้านี้แม้ว่าเขาจะถูกควบคุมด้วยแต่เขาก็ถูกกักขังไว้เท่านั้น แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถใช้พลังวิญญาณของเขาได้ นอกจากสมองของเขาซึ่งยังคงทำงานได้ส่วนที่เหลือของร่างกายของเขาไม่สามารถเคลื่อนไหวได้